เคยรู้สึกไหมว่าชีวิตเรามักถูกผูกไว้ด้วยเส้นเชือกที่มองไม่เห็น บางเส้นคือความรักที่อบอุ่น แต่บางครั้งก็กลายเป็นภาระ บางเส้นคือความเชื่อที่เคยปลอบโยน แต่กลับจำกัดเราไว้ไม่ให้ก้าวไปไหน บางเส้นคือสิ่งของหรือความทรงจำที่รัดเราไว้แน่น และบางเส้นคือผู้คนที่ผูกพัน แต่ก็ทำให้ใจเราอึดอัด นี่คือ BOUND ผูก มัด รัด คลาย Youth Exhibition 2025 ที่หอศิลป์กรุงเทพ ที่กล่าวถึงความสัมพันธ์จากหลายสิ่ง ความรัก ความเชื่อ สิ่งของ และผู้คน มักผูกมัด หรือแม้แต่รัดเราไว้แน่นจนเราแทบไม่เหลือพื้นที่ให้ใจได้เป็นอิสระ นิทรรศการนี้ให้เราได้เดินสำรวจความสัมพันธ์ที่ผูกพันรอบตัว และชวนตั้งคำถามง่ายๆว่าถ้าเราเลือกได้ เราจะคลายเส้นไหนออก เพื่อให้หัวใจได้เป็นอิสระอีกครั้ง งานนี้เข้าชมฟรีถึงวันที่ 28 กันยายนนี้เท่านั้น ใครที่กำลังรู้สึกถูกมัดจนแน่นจนหายใจไม่ออก อยากให้ลองมาคลายไปพร้อมกันค่ะ